สวัสดีครับ อ่ะลุ้นนี้ก่อนแล้วกัน ได้ไปจริงละ สวยเอ้ย ออกเสมอเฉย เอา เอายังมีทุนเล่นต่อว่ะทุกคน ออกเสมอเฉย
เตือนวิดีโอชุดนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำหรือทำตามเหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะจ๊ะเพื่อน Let's go
โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีสวัสดีกันด้วยฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pragmatic Play กันด้วยนะ ก็วันนี้ไปลุยกันที่ speed บาคาร่าแล้วกันนะแต่วันนี้ขอเป็นห้องสองนะห้องแรก เล่นไปหลายรอบแล้ววันนี้ดวงไม่ค่อยเฮง อ่ะก็มากันที่ทุน ห้าพันห้าร้อย ครับลุยกันที่ห้องสองเลย ขอเพิ่มเสียงนิดนึง อ่ะ โอเคห้องนี้ก็เป็นห้องแบบว่าไพ่กำลังเริ่มใหม่เลยนะฮะก็จะเล่นยากนิดนึงนะสำหรับไพ่เริ่มใหม่แต่ผมว่าผมเล่นได้ทุกคน ไม่ต้องห่วงนะช็อตนี้ต้องไปที่ banker ให้ไว ช็อตนี้ต้องลุยที่ banker ให้ไวอะอ่ะยับยับกันไปดู ยับยับกันไปดู ใส่ไปชอบก็ใส่ไปทุกคน ชอบก็จัด มาเข้าสวยๆเออฝั่งเขาเข้ากงกงกงไปดิ ได้อยู่แบบนี้โจงโง่ไปสวยโอ้โหโดน อืมไม้แรกมาก็โดนเลยว่ะพวก เดี๋ยวกดทำนายไพ่อนาคตก่อนโอเคเดี๋ยวตามไปที่ player ฮะช็อตนี้ ขอแก้มือที่ player ก่อนแล้วกันนะ อ่ะ เหม่งเหม่งไปที่ player ช็อตนี้เหม่งเหม่งไปที่ player ดูทรงแล้วน่าจะ player player เสร็จตัดที่ banker อะจากการทำนายไพ่อนาคต จากอ่ะ player อ่ะ banker นะฮะ สวยหน้ากามาสวยเข้ากงไปแล้วฮะเรียบร้อยกินนิ่มมาช็อตนี้โอเคสวยจัดสวยจัดสวยจัด มาตามที่พูดไว้เป๊ะเลยฮะมาตามที่พูดไว้เป๊ะเลยฮะ โอเคช็อตนี้ต้องลุย banker ช็อตนี้ต้องลุย banker ชอบนะทุกคน ชอบก็ลุยไปฮะ banker น่าจะสวยช็อตนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าสวยหรือเปล่าสวยหรือเปล่า ปั๊บเขาหน้าหกเราสองเขาป๊อกเก้าอีกแล้วเราโดนกินเรียบร้อย โอ้โหโดนยับ โดนยับจัดทุกคน โดนยับจัด ยับแบบเหลือเชื่อฮะ มาแก้มือที่ banker อีกทีแล้วกัน โอ้โหตามทุนยาวๆแบบนี้ตามทุนยาวๆ ทุน ห้าพันห้าร้อย ตามยาวจัด ตามยาวจัดทุกคน ปึ๊บเปิดมาหน้าสิบโอ้โหเข้าสิบไปเข้าสิบไปดิโอ้โหปอกแปดได้อยู่ ได้อยู่เอาเรื่องเอาเรื่อง อีกตาเดียวก็ถึงทุนแล้วทุกคนไม่ต้องห่วงอีกตาเดียวก็ถึงทุนแล้ว อ่ะลุยฮะ ตาเดียวก็ถึงทุนละ มา ตาเนี้ยเราวัดกันไปเลย วัดกันไปเลยจะได้ทุนคืนหรือเปล่าวัดกันไปเลย หน้าสามมาสวยจัดหน้าสามมาสวยจัดโอ้โหเขาหน้าเก้าอีกแล้ววะโดนปะเนี่ยโอ้โหเขาเจ็ด โอ้โหเราแปดหลังนะทุกคน โอ้โหรอดตายอย่างหวุดหวิดแปดหลังมาเฉยรอดตายอย่างหวุดหวิด
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่
โอ้ยรอดตายเกิน เอาเรื่องจัดรอดตายอย่างหวุดหวิดอะผมขอต่อที่ player เลยแล้วกันนะช็อตนี้ไปลุยฮะ วัดทุกเม็ดเช็ดทุกไม้อะวัดทุกเม็ดเช็ดทุกไม้ เขาเรียกว่าลงลงให้รู้จักนะสี่มาสวยนะสี่มาสวยโอ้โหเขาหน้าเก้าอีกแล้วว่ะโดนแน่เลยดูทรงแล้วกูว่าแล้ว เอ้ยกลับมาตามทุนกันแล้วกู อะไรกันวะเนี่ย อะไรกันวะเนี่ยกลับมาตามทุนกันอีกแล้วฮะ เหลือจะเชื่อนะทุกคน เหลือจะเชื่อก็ไปโอ้โหตามยาวๆเลยแบบนี้ ตามยาวๆเลยแบบนี้ทุกคน มาน้องสาว จัดมาให้พี่สวยๆสตาร์สิ จัดมาให้พี่สวยๆสตาร์สิ อ่าสวยได้อยู่แบบนี้ได้อยู่ มีกำลังใจเล่นต่อไปฮะแบบนี้มีกำลังใจเล่นต่อไปฮะ อืม ทุกคนคิดว่าไงฮะ ขอลุยที่ player แล้วกันช็อตนี้ไป ลุย player player น่าจะสวยนะ player น่าจะสวยนะ กงมา โอ้โหตามด้วยเก้าทุกคนกินนิ่มมาช็อตนี้กินนิ่มมาเอาว่ะ เอาว่ะ เอาว่ะมีกำไรแล้วว่ะ มีกำไรแล้วว่ะพวก เอาว่ะผมขอใส่สุดเลยแล้วกันนะผมขอใส่สุดเลยแล้วกันนะ ใส่สุดไปเลยแล้วกันนะทุกคน เอาแบบว่า รีบเล่นรีบเลิกรีบบวกรีบรวยรีบเลิกอะทุกคน อ่ะเปลี่ยน dealer เปลี่ยน dealer อะไรตอนนี้ เปลี่ยนกลางเกมก็มี อ่ะนั่งลงน้องสาวนั่งลงมา
โอ้ ของแท้ตัวนี้
เปิดหน้าก้าวมาก่อนเปิดหน้าก้าวให้พี่ไปก่อน รีบนั่งสิจ้าน้องๆรีบนั่งสิจ้าน้องๆรีบนั่งสิจ้าน้องๆ มา รอนานแล้วนะ รอนานแล้วนะ เมื่อไหร่อะ เมื่อไหร่อะ เมื่อไหร่จะเปิดอะ โอเคจ้ะโอเคจ้ะโอเคจ้ะ โอเคจ้ะมา เปิดมาสวยๆเปิดมาสวย เอาแบบหน้าตาน้องเลยนะจ๊ะเปิดมาสวยๆแบบหน้าตาน้องหนูเลยนะจ๊ะหน้าโอ้โหโก่งมาโก่งมาตามด้วยโอ้โห เออได้อยู่ได้อย่าโก่งก็พอเออแปดหลังอะกินเนมมาแบบนี้กินเนมมาทุกคนเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ เอาว่ะผมเริ่มดู pattern เป็นแหละผมเริ่มดู pattern โหดแหละสำหรับห้องนี้
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
ลุยกันที่ player อีกหนึ่งครั้งนะฮะลุยกันที่ player อีกหนึ่งครั้งอะลุยเลยมีกำไรแล้วก็ใส่ไปทุกคนมีกำไรแล้วก็ใส่ไป เอากำไรเล่นนะเอากำไรเล่นนะเน้นเลยว่าเอากำไรเล่น ถ้าบวกตามนี้นี่สวยจัดถ้าบวกตามนี้นี่สวยจัดหน้าแปดมาสวยหน้าแปดมาสวยแล้วก็ตามด้วยเออต้องแบบนี้ครับโอ้โหแปดเจอเก้า ทุกคน แปดเจอเก้าอะเหลือจะเชื่ออะโอ้โหเข้ามาได้ยังไง เข้ามาได้ยังไง เซ็งจัดเลยช็อตนี้ เซ็งจัดเลยว่ะทุกคนแปดเจอเก้า เย็ดเป็ดแปดเจอเก้า โอ้โหตายสนิทเลยกูแปดเจอเก้าเอามา สวย แก้คืนสวย ต้องแบบนี้ต้องแบบนี้ต้องแบบนี้ ต้องแบบนี้ฮะ pattern สองตัดต้องมาจังหวะนี้ pattern สองตัดต้องมาทุกคน ใช่ปะวะ ผมว่าไม่ใช่ว่ะเอาไปที่ banker อีกสักทีแล้วกัน ลุยที่ banker อีกสักทีแล้วกันนี่ยังใช้กำไรเล่นอยู่อะใช้กำไรเล่นอะเล่นให้เป็นอะฉลาดเล่นฉลาดลงอะใช้กำไรเล่น
โอ้ ของแท้ตัวนี้
เดี๋ยวพอบวกสักนิดสักหน่อยก็พอกันได้แล้วฮะ มา อ่าแค่สี่เองเหรอไอ้น้องป๊อกแปดไปอีกทีฮะโอ้โห ของจริงว่ะทุกคน ของจริงว่ะช็อตเนี้ยช็อตนี้ของจริงว่ะ ขอ banker อีกสักทีแล้วกันว่ะ ชอบ banker อะขอ banker ไปอีกสักที สวยจัดสวยจัด ลงให้หมดลงให้หมดลงให้หมด banker ไปอีกสักทีมา จัด banker มาอีกสักทีดิ จัด banker มาอีกสักทีดิ ปั๊บ เออ player แค่สามมันได้อยู่แบบนี้ได้อยู่โอ้โหสามเหมือนกันว่ะ เออกินนิ่มแล้วแบบนี้สวยเอาเรื่องเอาเรื่องเอาดิเอาดิ มาดิทุกคนมาดิแบบนี้ได้ทั้งวันนะ แบบนี้ได้ทั้งวันนะบอกเลย โอเคเดี๋ยวเจอกันที่ player นะไม้นี้ เจอกันเลยที่ player อะแบบนี้ได้ทั้งวันทุกคน สวยจัด สวยจัดประหลัดบอกอะ มาหนูหนู มีกำลังใจเล่นขึ้นเยอะเลยว่ะตอนนี้มีกำลังใจเล่นขึ้นเยอะเลยว่ะอ่ะหกมาสวยสิบไปดิกงกง กินนิ่มอีกแล้วกินนิ่มอีกแล้วพวกกินนิ่มอีกแล้วอะ โอ้โหกินนิ่มจัดกินนิ่มจัดทุกคนกินนิ่มเกิน ผมชอบ player ว่ะขอไป player อีกทีอะ ไป player อีกสักทีให้ลุย อุ้ย กดผิดโอ้โหไปใส่ไพ่คู่สองพันไอเวน
ว่ายไม่น่าเสียงหรอก
จะใส่แค่ร้อยเดียวพวกทุกคนโอ้โหหยาบจัดเลยอะ หยาบจัดเลยอะผมบอกให้ โอ้โหหน้าก้าวมาสวย โอ้โหโคตรยาบอะดูดิไปใส่สองพันบ้าหรือเปล่าใครเขาจะไปใส่สองพันขนาดนั้น โอ้โห หยาบจัด หยาบจริงอะ ขอไป player อีกสักตามา ขอไป player อีกสักตามา ปึ๊บขอไป player อีกสักตาเนี่ยผมก็จะใส่แค่ร้อยเดียวแบบเนี้ยทุกคน โหเมื่อกี้เซ็งจัดเลยอะ ตังหายไปเล่นๆสองพันเซ็งจัด โอ้โหเข้าบอร์ดอีกกูโอ้โหโดนเก้าอีกหยาบเกิน หยาบเกินปุยมุ้ยฮะทุกคนหยาบเกินปุยมุ้ยฮะ อืม ผมยังชอบ player อยู่เลยวะ มาวัดกันเลยตานี้เลิกทุกคน ตานี้เลิกเลยเลิกกันไปจบกันไปตาเนี้ย มาตาสุดท้ายแล้ว ไม่อยากยืดเยื้อว่ะ ทุนห้าพันห้าไม้นี้จะว่าไงทุนห้าพันห้าเองนะไม้นี้ว่าไงไม้นี้ว่าไงเออเจ็ดสวยอย่าป๊อกอย่าป๊อกโอ้โหหลับนะทุกคน ความโลภครอบงำอะบวกดีๆไม่ชอบอะโอ้โหเซ็งจัด เป็นไงบ้างครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะโอ้โหความโลภครอบงำเละเทะตุ้มเปเลยทุกคน ไม่น่าเลยว่ะ เละจัด ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วกันนะหมดกำลังใจเล่นแล้วทุกคนไปก่อนแล้วกันบ๊ายบายกราบสวัสดีครับ อ่ะลุ้นนี้ก่อนแล้วกัน ได้ไปจริงละ สวยเอ้ยออกเสมอเฉยเอา เอายังมีทุนเล่นต่อว่ะทุกคนออกเสมอเฉยยังได้กำไรอยู่นะยังได้กำไรอยู่นะเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ โอ้โห มาได้ไงทุกคนเหลือจะเชื่อ ใส่หมดแม็กเลยแล้วกันมา ออกเสมอเฉยเอาว่ะออกเสมอเฉย มีทุนเล่นต่ออะโอ้โห ออกเสมอ ชอบดีแบบนี้ ชอบดีแบบนี้กำลังจะไปอยู่แล้วแท้ๆเชียวกำลังจะไปอยู่แล้วแท้ๆเชียวสวยว่ะสวยว่ะเอาดิมา ผมกลับมาแล้วอะทุกคนผมกลับมาแล้วครับ กลับมาแล้วครับแต่บอกเลยว่าผมไม่โลภแล้วทุกคนโอเคกำไรหมื่นสามพอเลิกอะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยกันนะไปแล้วกันนะทุกคนบ๊ายบาย